เวลาบ่ต้องเป็นผู้เดียว ส่วนอ้ายส่วนน้องมาสร้างนำกัน ผู้ใดมานอนก็เกิดอานิสงส์เด้ ผู้ใดมาปฏิบัติเฮาก็ได้อานิสงส์เด้ครับ อย่าลืมนะ อานิสงส์ตรงนี้จะเกิดขึ้น สร้างที่อยู่อาศัย ไปอยู่ไสนี่ก็สิมีบ้าน มีเฮือนเป็นของเจ้าของ มีที่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเด้ครับ บางเทื่อเป็นหยังลูกคือเว้าบ่ฟังความแท้ อยากให้มาสร้าง อานิสงส์มันสิได้เกิดขึ้นนะครับ อานิสงส์มันสิได้เกิดขึ้น คือจั่งลูกเว้านี่แหละ ตายไปแล้วของหมู่นี้เอาไปนำบ่ได้ คือลูกอิหยังสิเอาไปนำได้แน่ ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง ใช้ได้แต่ชาตินี้ แล้วพอตายไปแล้ว เอาไปนำได้บ่ หามา หามาหลายๆ เฮาก็แบ่งไว้ ใช้หนี้แน่นะครับ ถ้าผู้ใดเป็นหนี้ก็ใช้หนี้ก่อน ใช้หนี้แล้วเฮ็ดจั่งใด ใช้หนี้แล้ว ให้พ่อให้แม่ ให้พ่อให้แม่แล้ว เก็บไว้ใช้ เก็บไว้ใช้แล้ว เหลือใช้หนี้ เหลือให้พ่อให้แม่ เหลือใช้แล้ว เอามาเฮ็ดบุญ บัดนี้ครับ เอามาเฮ็ดบุญ เอามาแปลงบุญนะครับ เอามาแปลงบุญ แล้วมันจะกลับไปเป็นทรัพย์นะครับ แล้วมันจะกลับไปเป็นทรัพย์ ลูกสังเกตฟังดีๆ นะครับ ลูกบ่ได้ว่าให้เอามาเฮ็ดบุญก่อนเด้ ฟังดีๆ นะ ให้เอาไปใช้หนี้ซะก่อน